เอฟ ซี ครับเดี๋ยววันนี้จะมาเฮ็ดไอ้ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ให้เบิ่งอ่ามาเบิ่งว่าส่วนผสมมีหยังแน่ผมเฮ็ดให้เบิ่ง ไข่ไก่สองฟองครับ ไข่ไก่สองฟอง ทุกครั้งที่เฮ็ดเมนูนี้ต้อง ต้องใส่ไข่ไก่ก่อนเด้อครับอ่าแล้วก็ตีประมาณนี้นะครับอ่าเพราะหยังเพราะว่าถ้าเราใส่เครื่องปรุงก่อนเอาไข่ลงทีหลังเวลาตีเราเครื่องปรุงมันจะติดภาชนะเออมันสิบ่แตกละเอียดมันสิบ่ติดภาไอ้ติดภาชนะ อ่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อน เอ้ยไม่ใช่ผงชูรส น้ำตาลสอง อ่าช้อนชาได้ครับนี่เด้อ แล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งช้อนหัวโต
ข้าวเหนียว
ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน หัวโตเช่นกัน
สี่แล้วก็ข้าวสวยหนึ่ง
น้ำมันพริกเผาสองช้อนครับ
ที่บอกไปนะมีปีกไก่ทอดผัดเป็นกบแล้วก็ต้มแซ่บกระดูกหมูนะ
นมสด สี่ อ่าสี่ช้อนหัวโต นี่ผงกะหรี่นี่สามช้อนชาครับใส่ลงไป อ่า อันนี้เขาก็ต้องใส่พริกไทยเลยครับเพราะว่าเขาต้องการกินของผงกะหรี่อย่างเดียวเลยไม่ต้องใส่พริกไทยหลังจากนั้นก็ตีเข้ากันครับนี่ อ่าใส่เครื่องตีอัตโนมัติคือผมนี่ นี่ปลาหมึกเดี๋ยวผมต้องไปทอดก่อนทอดให้มันรักษาทรงก่อนเขายังเสียวไปผัดอ่าเดี๋ยวผมทอดก่อนไปเบิ้งก่อนผมผัดครับ อ่าเฮ็ดกระทะว่างกระทะให้ฮ้อนก่อนผู้ใดสนใจพวกเครื่องใช้ในครัวก็กดเบิ้งเอ่อตรงโปรไฟล์ผมแล้วก็โชว์เฟซแล้วก็เลือกกันเลยมันมีหลายอย่างมีกระทะมีตะหลิวมีกระชอนมีปืนยิงแก๊สมีมีด เครื่องใช้ในครัวล่ะเลือกกันเลยครับ อ่าเพราะว่าผมอยู่บ่ปักตะกร้า เอาผัดหอมใหญ่ ให้ใสให้สุกก่อนนะครับเด้อ อ่าต้องให้ใสให้สุกก่อนกระเทียมนี่ลงที่หลังเพราะว่าถ้าเอากระเทียมลงพร้อมกันกระเทียมมันสิไหม้เร็วอ่าผัดหอมใหญ่ให้สุกก่อน หอมใหญ่เนี่ยถ้ามันสุกแล้วมันสิออกรสหวานนะครับ อ่าถ้าบ่สุกเนี่ยมันสิบ่แซ่บ เสร็จเรียบร้อยเอากระเทียมใส่ครับ หลังจากนั้นก็ปลาหมึกลงเลยครับ น้ำซุปนิดนึง แล้วก็ผงผงกะหรี่ที่ผมตีไว้นี่ลงเลยครับลงเลย นี่เบิ้งเด้อมันสิบ่มีเครื่องปรุงติดกระทะอ่าไอ้ติดไอ้ภาชนะ อ่าถ้าเขาเอาเครื่องปรุงลงก่อนเนี่ยมันสิติดอยู่ในนี่มันจะออกยากเขาต้องตีไข่ก่อนทุกครั้ง อ่าปล่อยไว้ให้ไข่ทั้งล่างเนี่ยอ่ามันเสียโตนิดนึง ต้นหอมกับขึ้นช่ายลงเลย อ่าให้ไข่ไข่เสียโต นี่ละกระทะเล็กถ้าเขาก้อนเขาดีใส่เขาไอ้บ้อมน้ำมันเนี่ยมันห่อนก้อนแล้วมันจะบ่ติดกระทะ ถ้าปรุงตามผมเฮ็ดเนี่ยบ่ต้องซิมเลยครับผมรับประกันเลยเพราะว่านี่คือ signature ของร้านจอนนี่แซ่บอำเภอวารินจังหวัดอุบล อ่า signature ที่ขายดีเลยครับผัดผงกะหรี่จะขายดีที่สุดคือกุ้งผัดผงกะหรี่อ่าแต่มื้อนี้ลูกค้า เอ่อกินปลาหมึกผัดผงกะหรี่ โอเคครับเรียบร้อยแล้วลงจานกันเลยครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยครับนี่แหละปลาหมึกผัดผงกะหรี่ฉบับของเสือโหยร้านจอนนี่แซ่บอำเภอวารินจังหวัดอุบล แต่งจานสวยๆด้วยดอกไม้ แบบนี้ครับผมเชิญชิมครับ